วันนี้จะไปไหนครับ
ไป หมายหลังโรงเรียนคลองประดุกลายครับผม
ครับ ทาง รากันดารมาก อยู่ถนนซะก่อน <laughs>
ปลา
อย่าเรียกว่าถนนเลย ถึงหมายแล้วครับ
เข้าตาก็ไม่รู้ ไปครับเราไปดูกันดีกว่า
หมายที่เคย ตกตะกร้อปะวะ
ไม่ใช่อยู่นู่นหมายนี้ อันนั้นอยู่บน
อ๋อ แต่ที่ปลาปลาช่อนกัด
เป็นนั้น ตีเข้านู่น ปะ อันนี้นะครับ การตี skipping นะครับผม ให้ใช้เป็นเหยื่อยางน้ำหนักก็ ถ้าเกิดมือใหม่ผมแนะนำให้มีน้ำหนักมากๆหน่อยครับมันจะตีง่ายรูปทรงประมาณนี้นะครับนี่ นี่แล้วผมจะเกี่ยวเหยื่อนะครับผม ปึ๊บเกี่ยวเข้าไปเลยนี่วัดก่อนนะ ปึ๊บ ปับ
อืม เกี่ยวไปตรงไหน
เกี่ยวไปตรงปากมันครับทะลุออกคางเนี่ยเห็นไหม ปึ๊บแล้วก็วัดจะให้เบ็ดมันโผล่ตรงไหนนี่ปึ๊บ ฟึบ นี่เรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็ซ่อนตัวเบ็ดครับผมนี่ ไปแล้วใส่กิฟเลย นี่นะครับ นี่ครับการตีนะครับผมผมจะบอกแบบวิธีง่ายๆบ้านๆนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ผมก็พอมีพื้นฐาน นี่ครับให้เรา ลองวาดคันไปอย่างนี้ก่อนนะครับผมนี่เราจุดหมายของผมอยู่ตรงนู้นนะครับลองวาดคันไปอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ พอเรา ทำจนคล่องแล้วเราก็ลอง วาดคันแล้วปล่อยเหยื่อดูปุ๊บปุ๊บน่ะเห็นไหม ทำเริ่มทำเบาๆก่อนครับ แล้วตอนทำแรงๆมันจะมาเอง นี่ครับ
<laughs> ตัดได้ตัดได้
นี่ครับผม นี่ครับมันจะ skip เข้าไปอย่างนี้ครับผม ให้ฝึกทำเบาๆก่อนนะครับ มันจะง่าย เนี่ยอย่างนี้ครับ มันจะควบคุมง่ายกว่า มีโอกาสในการฟู่น้อย
นี่
เนี่ยแล้วเราตีไปเราก็ต้องมาเช็คดูเหยื่อบ่อยๆนะครับ ว่ามันปิ้นมันอะไรเนี่ย เนี่ยมันจะปิ้นออกนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นทรงนี้เราก็จับทรงให้มันเข้าทรงเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บนี่ก็พร้อมตีอีกครั้งแล้ว ไป
โอ้โห
ประมาณนี้นะครับ ให้เราฝึกวาดคันไปก่อน ฟึบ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 ให้ จินตนาการว่าให้เหยื่อมันเลียดน้ำไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะไปอย่างนี้เลยครับ
อืมสวยสวย
นี่ นี่ทำเบาๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมทำเบาๆให้ดู นี่ครับ นี่เบาๆ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนตีพอเราปล่อยเหยื่อไปเนี่ยพยายามยกคันขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้สายเวลามันไปมันจะไม่ติดน้ำแล้วมันจะไปได้ไกล นี่ครับยกคันขึ้นอย่างนี้ด้วย เป็นเทคนิคง่ายๆบ้านๆนะครับผมอธิบายแบบบ้านๆเลยลองให้เพื่อนๆไปฝึกกันดูนะครับไม่ยาก โอเคต่อมาก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ Pitching skipping นี่ ขั้นแรกเลยให้เราปล่อยเหยื่อมาประมาณนี้ ประมาณไกด์ตัวสุดท้ายนะครับจะเลยมานิดหน่อยก็ได้หรือว่าพอดีเลยก็ได้เราจับเหยื่อจับตรงกิ๊บนะครับหรือว่าใครจะจับตรงไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดแต่ส่วนผมถนัดจับตรงกิ๊บนะครับ ปุ๊บ พอเราจะตีออกไปให้เราทำอย่างนี้นะครับฟึบฟึบ ให้เราลองทำอย่างนี้ก่อน พอ เราฝึกเสร็จปุ๊บฟุบฟุบฟุบเนี่ยปล่อยเหยื่อออกไปเนี่ยให้ให้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับมันจะง่ายอย่าเพิ่งไป skipping ให้ฝึก pitching อย่างนี้ก่อนเนี่ย ทอยเหยื่อไปอย่างเงี้ยปั๊บปั๊บ เนี่ยทอยเหยื่อ ปั๊บเนี่ย ให้ฝึกทอยเหยื่อไปอย่างนี้ก่อน ฟึบเนี่ยปล่อยไปอย่างเงี้ยฟึบ ฟึบเนี่ย ปั๊บเนี่ย ให้เราลองฝึกทอยเหยื่อกันฟึบ พอเราฝึกทอยเหยื่อคล่องแล้วนะครับ ต่อไปมันก็จะกลายเป็น skipping แบบทอยให้มันเลียดน้ำหน่อยครับ ปึ๊บ Pitching skipping ก็จะประมาณนี้ครับ ทอยเหยื่อจน จนคล่องอย่างนี้แล้วก็ เราก็มาฝึก ทอยให้มันเลียดน้ำประมาณนี้นะครับเนี่ย เขาเรียก pitching skipping ส่วนใหญ่ เวลาที่ผมจะตี skipping นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในสถานการณ์แบบ เราตี เราตีอย่างนี้ไม่ได้ เพราะมันจะไปติดกิ่งไม้ข้างบนนะครับ เราก็ต้องตียัดเข้าไปจากข้างล่างให้เข้าไปถึงสุดนู่นนะ เนี่ยเป็นพุ่มไม้อย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย เราก็จะตีเข้าไปอย่างนี้ นี่ นี่ การตี สคิปปิ้ง มีประโยชน์ มันจะหลบกิ่งไม้ที่อยู่ด้านบนของเรานะครับผม ทำให้เราส่งเหยื่อเข้าไป ถึงจุดหมายได้ง่าย นี่ถ้าเกิดจะเป็น pitching skipping อ่ะก็กรณีแบบว่า พื้นที่ในการตีน้อยครับ เราก็จะใช้วิธีนี้แทน ไปตรงนู้นเนี่ยไปตรงนู้น ไปตรงนู้นเขาไปอย่างเนาะอยากไปตีหมายนู้นนะ
เราไปดูกัน
กุญแจไหนวะ โอ้กะจะเท่เลย กุญแจหากุญแจไม่เจอ
เป็นรายการตลกใช่ไหมครับ
เอาหาปลาไม่กิน <laughs> ดูดิครับ หมายโคตรสวยเลย เนี่ย เป็นพุ่มอย่างนี้นะครับ น่าตี สคิปปิ้ง มาก นี่ รออะไร เราเข้าไปเลย
<laughs> ไปกลับบ้าน
ลืมปรับหน่วง
<laughs>
สำหรับ นานาคนไหนที่ตียังไม่ชินนะครับ ก็อย่าลืมปรับหน่วงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะฟู่แบบนี้นะครับ <laughs>
รีบไง
ผมรีบ ผมรีบ อยากได้ปลาจัด นี่ โอเค เดี๋ยวปรับหน่วงก่อน ปั๊บ ปึ๊บ ป๊บ เรียบร้อย เออ นี่ครับ พุ่มนั้นนะ อืม ไม่ตะคิดเลย เข้าไปตรงๆเลย นี่
อืม
เดี๋ยวในนู้นนะ ไม่สุด ถ้าสุดจะสวยอ่ะ โอ้เหยื่อเสียทรง นี่ ถ้าตีไปตีมาก็จะประมาณนี้นะ เหยื่อมันจะเสียทรงแล้วก็จัดให้มันเข้ารูปเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บเนี่ย เหมือนเดิมละแล้วตีต่อ โอ้โหน่ากัดมาก แต่มันไม่กัด ดอกไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน โอ้โหวิ่งโดดหนี
โอ้โห ปลากระโดดหนีครับเมื่อกี้ อยู่ตื้นๆเลย
ก่อนเข้าหมายก็ต้องเช็คก่อนนะครับ อย่างเมื่อกี้ผมไม่ได้เช็คก่อนปลากระโดดหนีไปเลยนะ ไป เช็คเหยื่อก่อนอ่ะ อืม น่ามีตัวนอนอยู่ใต้พุ่มไม้มาก ตีเข้าสวยๆอย่างนี้ ไม่กัด เห็นพุ่ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับชมบรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆหมายหืมสวยมาก แต่ปลาไม่กัดเลย <laughs> ก็สำหรับวิธีที่ผมสอนก็มีสองวิธีนะครับหวังว่านาๆพี่ๆน้องๆจะเอาไป ฝึกใช้กันแล้วก็เอาไปใช้ออกหมายตกปลาอย่างนี้นะครับนี่ อืมถ้าเกิดได้ประโยชน์ก็ กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้คลิปแรกของผม มึงอย่ายิ้มดิ สำหรับคลิปนี้ก็คลิปแรกของผมนะครับผิดถูกยังไงก็ติชมมาได้เลยนะครับผม
Okay.
ขอบคุณครับ